ทุกหน่วยโปรดทราบ รายงานแจ้งจุดเกิดเหตุบริเวณตึกเอเซอร์พลาซ่า
ทราบแล้วเปลี่ยนขอยืนยันจุดเกิดเหตุอีกครั้ง
ตึกเอเซอร์พลาซ่า ย้ำ เอเซอร์พลาซ่า
ไม่มีใครเหลืออีกแล้ว เมื่อสิ้นเสียงปืนนัดสุดท้ายกระสุนนัดสุดท้ายก็เปรียบได้กับตั๋วที่จะทำให้เรื่องนี้มันจบลง และเมื่อผมปล่อยนิ้วออกจากไกปืน มันก็สิ้นสุด
หนังสั้นเรื่องนี้มีความรุนแรงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้เสียงโดย DNA.Studio
เออมิเชล บอกตามตรงผมไม่ชอบจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้เลย เมื่อผมกลับถึงบ้านพวกมันก็เตรียมของขวัญเอาไว้รอซะแล้ว ฟังนะ มีใครบางคนแอบเข้ามาในบ้านผม คุณช่วย
นั่นบ้านของเพนใช่หรือเปล่า
ใช่ครับ เออมีคนบุกรุกเข้ามาคิดว่ามันอาจจะยังอยู่ที่นี่
โอ้เยี่ยม ฉันคงช่วยอะไรแกไม่ได้แล้วล่ะ
นายเป็นใคร ฮัลโหล
ไม่
ปากซะไม่งั้นแกกับลูกแกตายแน่ไอ้บอยหุบปากไง
มิเชล
ฆ่าแม่งซะ
มิเชล
อ่ะ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ย ฉันจะฆ่าแกและลูกของแกไปสังเวย
มิเชล
ได้โปรดเถอะ
ตายซะ เลือดเนื้อของเทพตกสวรรค์
มิเชล โอ้พระเจ้าไม่นะ ไม่ได้โปรดเถอะพระเจ้าไม่ ไม่ จากวันนั้นผ่านมาสามปีในนิวยอร์กทุกๆนาทีจะผ่านไปไวโดยไม่รู้ตัว เหล่าอาชญากรขี้ยาไม่เพิ่มขึ้นพวกมันต่างพากันติดสารเสพติดที่เรียกว่าวาคิเลียวี หลังจากเสร็จพิธีศพผมขออเล็กซ์ย้ายไปประจำหน่วย ดี อี เอ มันเป็นเวลาถึงสามปีที่ผมตามสืบสวนคดีวาคิเลีย แจ็คลูปิโนหัวหน้าแก๊งมาเฟียค้ามนุษย์ที่เรียกกันว่าพุชชิเนโล มันเหมือนเสียงโน้ตแรกแห่งทำนองการแก้แค้นที่กำลังจะเริ่มขึ้น และในตอนนี้ ผมอยู่ที่ชั้นสุดท้ายของตึกเอเซอร์พลาซ่าเพื่อตามล่าเจ้าวินนี่กอนิตี้ตัวโน้ตสุดท้ายของผม
เฮ้ย ไป จะไปกลัวมันทำไมเรามีสองมันมีหนึ่ง เพน นี่ใจคอแกจะไม่อยากคุยต่อรองอะไรกับฉันหน่อยหรือไงวะฮะ เฮ้ยรีบมาหอมารับฉันเร็วเดี๋ยวนี้เร็ว โอ้ย โอ้ย โอ้ยไอ้หอกไอ้ โอ้ย โอ้ โอ้
ทิ้งปืนของแกซะ
ไปตายซะไอ้เพน อ้าแม่งเอ้ยมึงยิงมือกูทำไมเหี้ยเอ้ยเจ็บ เท่าไหร่แล้วล่ะ วันนี้แกฆ่าไปกี่ศพแล้วนะบ้างไหม แกมันไม่ต่างอะไรจากหมาบ้า แต่ว่า รู้ไหมแกพลาดตรงไหน
ไอ้สวะนี่มันกำลังซื้อเวลาจากผมอยู่ มันคิดผิด
แกคิดว่าหลังจากนี้แกจะนอนหลับกินอิ่มหรือไงวะฮะ จะมัวรออะไรอยู่
ไม่มีใครเหลืออีกแล้ว เมื่อสิ้นเสียงปืนนัดสุดท้ายกระสุนนัดสุดท้ายก็เปรียบได้กับตั๋วที่จะทำให้เรื่องนี้มันจบลง และเมื่อผมปล่อยนิ้วออกจากไกปืน มันก็สิ้นสุด